แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพามาต้มเห็ดผึ้งขมเนาะค่ะต้มจั่งใดบ่ให้ขม มีวิธีการต้มอยู่3ขั้นตอนเด้อค่ะง่ายๆมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ล้างทำความสะอาดเห็ดผึ้งขมที่เราจะเอามาต้มล้างให้สะอาดเด้อค่ะ ล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 น้ำค่ะ วิธีการต้มของแม่ป้าก็ต้มใส่เตาถ่านเด้อค่ะเพราะว่าการต้มเห็ดมันใช้เวลาโดนค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปค่ะจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปประมาณ3ทัพพีค่ะ จากนั้นก็ คนให้เกลือละลายค่ะ พอเกลือละลายแล้วก็ใส่ เห็ดผึ้งขมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเอาลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มในน้ำเดือดๆประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็เอาเห็ดมาล้างทำความสะอาดเด้อค่ะ ล้างเอาน้ำที่ขมๆของมันออกค่ะ ต่อไปก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่เห็ดลงไปไปต้มเทื่อที่2เด้อค่ะ ต่อไปก็ใส่เกลือลงไปค่ะ3ทัพพี จากนั้นก็คนให้เกลือละลายรอให้น้ำมันเดือดค่ะต้มอีก30นาทีเด้อค่ะ30นาทีผ่านไปเด้อค่ะจากนั้นเราก็ ตักเห็ดออกค่ะเพื่อที่จะเอาเห็ดไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดเอาความเค็มเอาความขมของมันออกเนาะค่ะ เอาเห็ดมาล้างออกก่อนเด้อค่ะล้างความขมความเค็มของมันออกค่ะอันนี้เป็นน้ำที่2เด้อค่ะ ต่อไปก็เอาเห็ดผึ้งขมของเราไปต้มเป็นครั้งที่3เด้อค่ะ ครั้งที่3นี้ใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ต้มในน้ำเดือดๆประมาณ10นาทีค่ะ หลังจาก10นาทีผ่านไปเราก็ปิดแก๊ส แล้วก็เอาเห็ดมาล้างทำความสะอาดออกค่ะ วิธีต้มเห็ดสูตรนี้ก็ จะบ่มีความขมเลยเด้อค่ะ จืดสนิทเลยค่ะ เวลาเอามาแกงหรือว่าจะเอามาผัด เอามายำก็แซ่บค่ะ ความขมสิบ่มีติดปากติดคอเลยเด้อค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็เอาสูตรการต้มเห็ดผึ้งขมเฮ็ดจั่งใดบ่ให้ขมเนาะค่ะเนาะ เอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันค่ะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเด้อค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตามรับชม ถ้ามักจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ